อ่าสบายดีท่านผู้ชมอ่าทางบ้าน และสวัสดีทุกท่านที่
ทางนี้ไปสร้างหน่อยเดียวหนึ่ง
อยู่ที่สนามกีฬา
สั่น
อ่างทรเจ็ด อ่าสวัสดีพวกเรา
ได้หาแนวมาเต็ง
อ่าทีมงาน อ่าบางสมปองสตูดิโอวันนี้มาครับ อ่าถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬา อ่าเพื่อคณะต้น อ่าวันสำคัญของชาติก็คือวันศาสตร์ที่สองธันวาเนาะ การถือว่าวันนี้อ่าเกมการแข่งขันวันนี้อ่าถือว่าเป็นกีฬาบาสเตะชายเนาะ อ่าระหว่างอ่า คอทรหนึ่งเนาะหรือว่าพบกับอ่าคอทรสามเนาะ อ่าถือว่าเป็นคู่หัวอ่าเปิดสนามเนาะ และวันนี้กรรมการมีอ่าข้อที่สอง อ่าข้อสองข้อสี่ และก็ อ่าสำนักงานกองพันเนาะถือว่าทำหน้าที่เป็นกรรมการ อ่าคู่ทมิตรคู่เปิดเนาะ การถือว่าขอเชิญประธานอยู่ใกล้อยู่เคียงอ่าใกล้ทัดใกล้ทัดกับมาสมมาเซียการแข่งอ่าการแข่งขันเนาะ การถือว่าประชาสัมพันธ์แน่กรรมการอ่าถือว่ามันนี้มี อ่า ข้อสี่แล้วก็สำนักงานแล้วก็ข้อสองอ่าขอเชิญเนาะกรรมการมาเข้าสู่ อ่ามาทำหน้าที่ของตัวเองเนาะ ก็ถือว่าขอเชิญ อ่าคาดว่าสกอร์ อ่าคะแนน มีเท่าไหร่เนาะมันมันออกมาได้ไหนเนาะ
อ่าคิดว่าอ่าในเครื่องเวลาทมิตนี่ก็สิทำประตูไป อ่าสองประตูต่อศูนย์เนาะก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้
โอ้ สำหรับ อ่านักเตะนี่สภาพอ่านักเตะส่วนทั้งสองทีมนี่สมสม
เอ่อเฉพาะ
ฮัลโหลฮัลโหล
สภาพนักเตะนี่
ขมอนแล้วแต่ว่า
เว้าได้ได้เว้ากับพระ
เออเออเออตัวนี้ตัวนี้ดัก
มีเขาดัดตัวนี้
อ่าวันนี้มาวิเคราะห์อ่าเกมกับอาอาจารย์สมปองในวันนี้เนาะ
เจ้า
อ่าทางทีมงานสตูดิโอ อ่าเปาสมปองเพิ่นเนาะ อ่าถือว่าสบายดีทาง เอฟ ซี ทางบ้านเนี่ย อ่า เอฟ ซี ของทางอาจารย์สมปอง คุนยอดปันยา เนาะ อ่าที่ได้ติดตามเพิ่นอยู่กำลังติดตามเพิ่นทางบ้านทางซอง หรือว่าพี่น้องอยู่ใกล้ๆอ่ากับสนาม อ่างทรเจ็ดก็ติดตามสามารถเข้ามาเบิ่งใน อ่าขอบสนามแบบเต็มๆแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่า อ่ามื้อนี้กลับมา อ่าวิเคราะห์ร่วมกับทางอาจารย์ภูเขาเพิ่นมื้อนี้คนใหญ่ใจดีเฮาเนาะ
อ่ามื้อนี้ก็ข้าพเจ้าคิดว่าดินฟ้าอากาศก็เป็นใจเอ่อเฉพาะนักเตะของห้วยที่หนึ่งนี่ก็ เอ่อเกี่ยมกามฝึกซ้อมมานี่ก็ประมาณอยู่อ่าสามเดือนกว่าๆเอ่อเพื่อที่จะได้ลงแข่งขันเนาะแล้วก็จังสั้นก็ได้ไป อ่าทัวร์อยู่ อ่าคุ้มกองอ้อมข้างอีกในจำนวนสามเทือกับสนะลวด อันนี้เป็นว่าตามวิเคราะห์นี่คือว่าโอ้ อ่าสมควร เนาะ เพราะว่าจุดหนึ่งก็แม่นว่า อ่า นักกีฬาของเราก็มีการบำรุงเนาะ เอ่อ บ่ลิ้นบ่เที่ยวบ่ดื่มเอ่อดื่มแต่ไมโล <laughs> เอ่อแต่ว่า อันนี้สิ่งที่มึนเมาแล้วมันบ่บ่บ่ให้ดื่ม เอ่อบ่ให้กินว่าซั่นซะ เอ่อก็นอนเป็นชั่วโมงอีกเนาะ จังซั่นแต่ว่าคิดว่านักกีฬานี่พร้อมแล้วเอ่อทุกอย่างเนาะ บัดดาท่าน
เอาเฮาก็ดีอกดีใจเนาะนำนักกีฬาแต่ละท่านมื้อนี้ก็ได้มาพบกับอันนั้นกองหอยที่หนึ่งกับกองหอยที่สามเนาะอันนั้นผู้ที่หนึ่งกับ อันนั้นผู้ที่สองปีกายนี่ก็ได้ชนะเลิศเป็นผู้ที่หนึ่งเนาะพี่น้องทางกองหอยที่หนึ่งเฮาก็ได้เออเฮาก็ดีอกดีใจนำเด้อทางนักกีฬาเบิดสุขุสุคนมื้อนี้เฮาก็สิเป็นกำลังใจให้เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะเออทางนักกีฬาเฮาโอ้ยบ่ธรรมดาได้พี่น้องเออมื้อนี้ก็เฮาสิเป็นกำลังใจให้ทางอาจารย์ไพวันและก็ทางหัวหน้าภูเขาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเฮาก็สิสัมภาษณ์จักสิได้ผู้ที่หนึ่งผู้ที่สองก็ติดตามกันไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะเออทางอาจารย์ไพวันก็เป็นขอสุขดีมื้อนี้ <laughs> เออเอา
อ่าเห็นเซินเดอร์อ่าแต่ละกองห้อยเนาะเอ่อเขี่ยวพุ่นกันมาอ่านัก นักกีฬาก็มาบ่แม่นนักกีฬาก็มาเนาะถือว่ามื้อนี้มันนำขบวนการเปิดสนามเป็นครั้งแรกเนาะอยู่ในอ่าทลศูนย์ทลเจ็ดของพวกเรานี้ จังซั่นให้บรรดาท่านนี่ก็เกียมเนาะเอ่อเอาจิตหนึ่งใจเดียวหั่นล่ะ เนอะมาพี่มาอยู่ทางสนามพี่เด้อ นี่มีคณะพรรคคณะบัญชาแต่ละกองนี่ก็โอ้ยเอ่อใจจดใจจ่ออยู่เอ่อ หลังจาก อ่าประเทศชาติเฮานี่ถูกอ่าพยาธิ ที่บ่เคยคาดคิดเนาะคือกันกับพยาธิโควิดมานี่ก็ถือว่าเอ่อในกีฬาของพวกเฮานี่ก็ถือว่าเงียบหายไปเนาะจังซั่นแต่ว่ามาฮอดปัจจุบันนี้เอ่อก็ทางภาครัฐเฮาก็สกัดกั้นได้ดังนั้นพวกเฮาก็จะได้เปิดอีกเทื่อนึงเนาะในการแข่งขันอีกเทื่อนึงเพื่อสร้างขบวนการเพื่อคำนับรับต้อนวันชาติที่สองธันวาจุดหนึ่งจุดที่สองก็แม่นว่าเพื่อคำนับรับต้อนวันที่สามเดือนหนึ่งของกองทัพประชาชนลาวเฮาที่จะเดินมาถึงนี้จังซั่นจะว่าเกียมพร้อมเบิดทุกเหล่ารบ ทุกวิชาเฉพาะได้
ยังยัง
ได้การสร้าง
ตายแล้วก็
เนาะเพื่อการแข่งขัน
อย่าว่าได้อันละพัดมันไหว
ทุก ทุกภาคส่วนของกีฬา
เบิ่งก่อนเด้อเบิ่งก่อนเด้อ
เจ้า ก็ถือว่าสำหรับข้อหนึ่งนี่ถือว่าไม่ได้นี่คาดว่าเบอร์ใดที่ยิงเนาะเจ้าโค้ชเฮา
ตามตามข้าพเจ้าคาดคิดนี่แบบว่า ในการ ยิงประตูทวิตเนี่ยคิดว่า เป็นเบอร์สิบเอ็ดเนาะเป็นเบอร์สิบเอ็ดกองหน้าของ
กองหอยที่หนึ่ง
กองหอยที่หนึ่งเนาะ
ถือว่าสำหรับข้อหนึ่งกลับมาในชุดสีขาว อ่าข้อสามกลับมาในชุดสีขาวคือกันเนาะ
เอาตอนนี้ทางนักกีฬาเพิ่นก็โฮมกันเนาะพี่น้องเนาะกองหนึ่งกองสองกองสามแล้วก็สำนักงานเนาะแล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อตอนเขาสิเตะพี่น้องเอ้ย
อยู่ทางซ้ายมือนี่มันกองห้อยที่สี่ติดตามมาด้วยกองห้อยที่สามหลังติดตามมาด้วยกองห้อยที่หนึ่งและสำนักงานเอาเอาเลยเออนักกีฬาแต่ละกองห้อยนักกีฬาแต่ละกองห้อยได้จัดอยู่ในภาคสนามขอบคุณโดยสหายห้อยเอกขอบพระสงฆ์
ตั้งไว้เลย
ฮัลโหล
เขาไปตั้งอยู่รถแข่งข้าง
อยู่นี่เนาะ
ตั้งไว้แล้วนะ
คือเก่า
เออแล้วเจ้าก็หมุนไปนะเอ้าปล่อยหมุนได้หมุนแห้งแล้วมัน
ฮัลโหลฮัลโหล อาแต่ท่านนักกีฬาแต่ละแต่ละก้อนดอกมีการเคารพทั้งคณะกรรมการและคณะพรรคคณะบัญชาของท่านเนาะ
กรรมการกลางก็ห้อยเจ้าก็
ฮัลโหลฮัลโหลเออเอาได้แล้วบัดนี้
เปิดสนามนี่นะ เอาไป
อาเตรียมลงในการสนามเตรียมอาเคารพอาผู้บัญชาเนาะ
เอาเขาแต่งได้เป็น กรรมการเก่า
อาจจะนับถึงสามเด้อ
บทเขียนชื่อมีแต่
เอามือกล้องอยู่ใส่มือกล้อง
มีแต่เป็นของห้อยของห้อยซื่อ
หนึ่ง สองสามอ่าเคารพโอเคเอาขอเสียงตบมือนะประธานเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นมือหนึ่งเนาะที่ได้เปิดสนามอยู่กองพันเจ็ดของพวกเขาแต่สั้นนักกีฬาทั้งสองฝ่าย
ตัวได้ห้าคน เปลี่ยนตัวได้ห้า
ก็แม้ว่าได้อยู่ประจำที่กลางสนามผลเนาะเพื่อ ว่าในการเปิดทางนี้ท่านในโอกาสต่อไป อ่าทางเขาจะได้เปิดเลยเนาะ อ่าอีกตามสภาพการเด้อบรรดาทานเด้อ
กองหนึ่งยัง
เออ ก่อนอื่นเฮียนสหายพันโทสมพรคอนสวรรค์เลขาคณะพรรคหักฐานหัวหน้าการเมืองกองพัน พร้อมด้วยคณะ ที่นับถือเฮียนคณะพรรคคณะประชากองห้อยแต่ละกองห้อยพร้อมด้วยหมวดสำนักงานที่นับถือ
กากไว้ก็ไปถ่าย
อานับถือหักแพงพนักงาน คำนึงทั้งว่า หลังจาก บ้านเฮามีการกระทบจากพยาธิโควิดก็ถือว่าได้เงียบไปเนาะบรรดาท่านย้อนสาเหตุที่ว่า บรรดาท่านเนาะแล้วก็มีการแข่งขันแต่ว่าบ่บ่ให้ล่าบ่ให้เลิกโอ้จังจ๋า ก็ต้องสร้างกระบวนการกันอยู่เป็นกำลังพับต้นวันศาสตร์ที่สองธันวา
เนมกล้องเลยเด้อผู้บ่าวเด้อ
แล้วก็เพื่อกำลังพับต้นวันศาสตร์ใหญ่เนาะของกองทัพประชาชนลาวคือการวันที่สามเดือนหนึ่งที่จะมาถึงของกองทัพเฮาเนาะอันนั้นบรรดาท่านเตรียมพร้อมเบิดทุกโลกทุกวิชาเฉพาะบ่ว่าอยู่ไสก็ได้สร้างผลงานเป็นกำลังพับต้นเนาะเออ บ่แม่นแต่ว่าจะสร้างผลงานทางด้านกีฬาเด้เนาะสร้างกีฬาก็คือกันกับยากำลังใจ
ดาวดาวเข้ากล้องเลยดาวเข้ากล้องเลยเด้อ
เนาะแล้วก็ทั้งเพิ่มพูนผลิตผลอีกเอ่อเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอันสร้างกระบวนการเนาะบรรดาท่านเนาะเอาต่อไปนี่มอบให้ทางจัดตั้ง พิธีการ
นี่ก็อย่าเบิดสำนีเนาะพี่น้องแล้วก็ติดตามในช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ
อาจจะสั้นในการถ่ายทำก็นี่มันว่าสหายสมปองไม่ได้คิดอะไรจะเบิดพบกันไหมเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีการติดขัดอยู่เล็กๆน้อยๆตามสายทางเลยเก้าจะได้ไปตรวจการเมื่อก่อน
เอ่อจงสลัดกรรมการ เอ่อกำลังสิเริ่มเป่า
เบอร์ไปเปลี่ยนเครื่องก่อน
อ่า
โอ้ยไปโชว์ ตั้งหนึ่งคนแน่คันเรา
จกมาชันมายาวแล้วอ่ะ
แมนแมน ทางอ่าประธานกองส้มกองเชียร์แต่ละทีมวันนี้ อ่าถือว่ามาฮอดหลายพอสมควรวันนี้ก็ได้ เอ่อเดินทางมาไกลๆเนาะกองเชียร์เขาก็ได้เนาะ ก็ถือว่าปัจจุบันนี้นักกีฬาเขายังวอร์มแล้วก็เปลี่ยนเครื่องแน่เนาะอ่าอีกทีมหนึ่งก็เปลี่ยนเครื่องเนาะอีกใส่สุดมันคือกันเนาะอ่าบ่มีทีมเยือนแล้วก็ทีมเหย้ามานี่ อ่าสนามกลางเลยว่าซั่นซะเนาะ อ่าทางกองห้อยที่สามก็กำลังวอร์มเนาะอ่าฟิตอัพอยู่ว่าซั่น เนาะอ่าสบายดีวันนี้ทั้ง อ่าการแข่งขันคู่นัดเปิดสนามถือว่าเอาคู่ซิงของปีผ่านมานี้เนาะอ่าถือว่ามาเปิดสนามให้อ่าในนามอ่า การแข่งขันกีฬา เอ่อ ประจำปี สองพันยี่สิบ ของกองพันที่เจ็ดอ่ากำลังเริ่ม อ่าใน อ่าเวลานี้เนาะก็คือ อ่าวันที่ สามเดือนสิบสองอ่าสองพันยี่สิบเนาะ อ่าถือว่าเป็นเดือนที่มีความหมายความสำคัญอ่าสำหรับศาสตร์ลาวเฮาว่าซั่นซะเนาะ การถือว่าปัจจุบันนี้สำหรับนักกีฬาของเรานี้เนาะ ถือว่าให้ทางอาจารย์สมปองไปสัมภาษณ์หัวหน้าทีมแต่ละทีมเด้อมีความมั่นใจแนวใดเนาะว่าที่ยิงได้จากประตูมื้อนี้ อ่าอ่าสำหรับคะแนนมันออกมาแนวใดเนาะอ่าถือว่าให้อาจารย์สมปองไปสัมภาษณ์แต่ละทีมแต่ละทีมเนาะ
อันนั้นหัวหน้าทีมอันนั้นเนาะกองหอยที่หนึ่งสิยิงได้จักประตูเนาะมื้อนี้ความมั่นใจส่ำใด
ประมาณ สามประตู
โอ้
สิทบหวยสามนะ
โอ้เอาขอบใจเด้อ สบายดีทางหัวหน้ากันตามทีมเนาะมื้อนี้ก็ความมั่นใจส่ำใดและก็สิยิงได้จักประตูเด้มื้อนี้เนาะ
เออ
ทางนักกีฬา
บ่ทันสิ confirm ไปเนาะว่าเรื่องยิงได้จากประตูแต่ว่าความมั่นใจน้องเฮาก็ เต็มร้อยเนาะ
โอ้
แต่ก็บ่ได้ประมาทว่าคู่ต่อสู้สิอ่อนกว่าแต่ว่าไอ้น้องเฮามีความมั่นใจก็ เต็มที่
เจ้าเจ้า
เดี๋ยวเจอกันใหม่
จ้าขอบใจขอบใจเด้อ ทางกองหอยที่สามพี่น้อง มื้อนี้เราก็ได้มาสัมภาษณ์กับ นักกีฬาแต่ละคนเนาะหัวหน้าเพิ่นหัวหน้าก็
อ่าพี่น้องท่านติดตามทั้งเพจเพจและก็ทั้ง YouTube ของจันสมปองได้เนาะอ่าพิมพ์เข้าไปภาษาไทยสมปองคุณยอดปัญญา อ่าสตูดิโอเนาะอ่าพิมพ์ไปเข้าไปติดตามรับชมได้ อ่าให้รายการแข่งขันหรือว่าการสัมภาษณ์โค้ชสัมภาษณ์นักกีฬาแต่ละทีมเนาะ การสำหรับวันนี้การบรรยากาศเป็นอกเป็นใจพี่น้องเลยอ่าเครื่องแดดเครื่องหนาว เนาะอ่า การถือว่าประชาสัมพันธ์แต่ละทีมเด้อสำหรับนักกีฬาเขานี่เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนตัวได้อ่าห้า ห้าสหาย เนาะ เอ่ออิงใส่ อ่ากฎการแข่งขันมาใหม่เวลาโควิดมานี่ก็เลยว่าแข่งขันทีในตัวหนึ่งก็เลย อนุญาตให้เปลี่ยนห้าสหายเนาะนักกีฬาเขา สำหรับตัวสำรองเนาะ อาสบายดีอาจารย์สมปอง
สบายดี
นักกีฬาเขาก็มีดนตรีในหัวใจพ่อนไปน้ำก็ได้ ยังประธานเตะนี่พ่อนน้ำก็ได้ ก็ถือว่ากรรมการกลางมา เอ่อภายหลังที่สัมผัสมือนักกีฬาแล้วกรรมการกลางมาเอาใบแดงใบเหลืองกับอาจารย์ภูเขาเด้อ สำหรับรายชื่อนักกีฬากองห้อยที่สามมันนี้มีห้อยโทลำพร ห้อยตีอักษร วาทีไสสมพงษ์ วาทีแววมณี วาทีแสงเพชรสิบเอกกองเพชร สายสมรวันไซ สังวานน้อง